เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์แล้ว ได้โปรดเกล้าให้เริ่มจัดการย้ายพระนครเมืองหลวงมาอยู่ทางฝั่งตะวันออกของกรุงธนบุรี โดยทรงพิจารณาเห็นว่า เมืองธนบุรีทางตะวันตกนั้น มีข้อเสียเปรียบทั้งในเชิงยุทธศาสตร์และภูมิศาสตร์ เนื่องจากมีแม่น้ำขวาง ซึ่งได้แก่ แม่น้ำเจ้าพระยา โดยอยู่ตรงกลางจึงไม่สะดวกในการป้องกันพระนคร และลำเลียงกำลังรบ และก่อนมีการสร้างเมือง พระองค์ได้โปรดเกล้าให้ตั้งพิธีเสาหลักเมืองตามโบราณราชประเพณี เมื่อวันอาทิตย์ เดือน 6 ขึ้น 10 ค่ำ ปีขาล ตรงกับวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2325 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้โปรดให้สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ขึ้นในพระบรมมหาราชวังด้านตะวันออก ในเขตพระราชฐานชั้นนอก วัดนี้นับว่ามีความสำคัญสูงสุดของประเทศไทย เพราะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต จึงถือว่าเป็นพระพุทธรูปคู่เมืองไทย นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่รวบรวมศิลปวัตถุ โบราณวัตถุ และปูชนียวัตถุที่ล้วนแต่ศักดิ์สิทธิ์และงดงามประมาณค่ามิได้ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เรียกโดยสามัญว่า พระแก้วมรกต พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้อัญเชิญมาประดิษฐาน ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทำด้วยหยกทั้งองค์ หน้าตักกว้าง 48.3 เซนติเมตร สูง 26 เซนติเมตร ประดิษฐานอยู่บนบุษบกทอง มีพระราชศรัทธาสร้างเครื่องทรงถวายเป็นพระพุทธบูชาทั้งสามฤดู
เห็นวัดโพธิ์โสภาสถาพร สง่างามงอนพริ้งทุกสิ่งอัน โอ้วัดโพธิ์เป็นวัดกษัตริย์สร้าง ไม่โรยร่วงรุ่งเรืองดั่งเมืองสวรรค์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดให้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ใช้เวลาถึง 12 ปี วัดโพธิ์ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของพระบรมมหาราชวัง มีอาณาเขตถึง 50 ไร่ 38 ตารางวา เป็นวัดที่มีความสวยงามมาก